สวัสดีครับ หลายท่านนะครับที่มีอาการคอบ่าไหล่ตึง ไม่ว่าจะเคยเข้าร้านสปาหรือไปคลินิกกายภาพมาแล้วก็ตามนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องนวดคอไฟฟ้า KN-05 เครื่องนี้กันครับ บางท่านนะครับมีอาการปวดตึงบริเวณคอบ่าและก็ไหล่เลยนะครับ เพราะว่าตรงโซนนี้มันเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวกัน เวลาตึงเนี่ยมันจะตึงถึงกันหมดเลย แล้วเวลาปวดเนี่ยมันเอาลงยาก เพราะว่าเรานั่งท่าเดิมๆอิริยาบถเดิมๆซ้ำๆทุกวันนะครับ ท่านที่เข้าสปาบางทีก็ต้องไปโดนข้อศอกบดขยี้บี้คุณป้าบี้อยู่นั่นแหละนะครับ และส่งผลที่ได้ก็คือมันระบมครับพอมันระบมเนี่ยมันอักเสบไปอีกหลายวันเลย และท่านที่เข้าคลินิกบางท่านก็ไปเจอการ shock wave ซึ่งเป็นคลื่นกระแทกนะครับ ก็ส่งผลให้อาจจะเจ็บเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำให้อักเสบไปนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เครื่องนวดคอไฟฟ้า KN-05 จะมาพร้อมกับแผ่นเสริมครับ ที่สามารถใช้ติดต่อสายนะครับ ใช้แบตเตอรี่ของตัวเครื่อง ขณะใช้งานไม่ต้องเสียบปลั๊กใช้ติดลดปวดตามแนวกล้ามเนื้อได้ทั้งตัวเลยครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งแบบทาแล้วก็ไม่ทาเจลครับ เพียงแค่ให้ผิวหลังคอเนี่ยสัมผัสสองขั้วของอิเล็กโทรดของตัวเครื่อง ทีนี้สำหรับการทาเจลนะครับ ก็แค่แต้มแค่เม็ดข้าวโพดเล็กๆเท่านั้นเลยครับ 4 จุดลงบนหัวอิเล็กโทรดของเครื่องเห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้นิ้วเกลี่ยด้วยครับ เวลาเราแต้มเสร็จแล้วเนี่ยก็คือสวมที่คอได้เลย เขาจะซึมเข้าไปเองที่ผิวหลังคอ แล้วก็เปิดใช้งานที่ตัวเครื่องครับ เท่านี้ก็สบายเลยครับ เจลจะช่วยให้กระตุ้นได้ลงลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยให้ละมุนยิ่งขึ้นครับ สำหรับเจ้าแผ่นแปะตัวนี้นะครับ เป็นเจลสังเคราะห์เกรดกายภาพติดกับผิวได้เลยครับ ไม่ต้องทาเจลหลอดแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลย ดึงแผ่นพลาสติกใสออกก่อน เก็บไว้นะ หลังใช้งานเสร็จเราติดกันฝุ่นไว้ครับ ติดที่บริเวณกล้ามเนื้อ ยกตัวอย่างที่บริเวณแขนนี้นะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งเป็นจุดนี้ เมื่อติดแล้วต่อสายขั้วกับบริเวณแขนจับของตัวเครื่อง และเปิดเครื่องได้เลยครับ ผมชอบที่ระดับ 5-7 ก็กดบวกเพิ่มระดับได้เลย 3 ลองดูครับ จะคลายกล้ามเนื้อแบบนี้ช่วยให้ผ่อนคลายมากๆครับ 1 เซตทำงานเพียง 10 นาทีเท่านั้น เครื่องจะตัดให้อัตโนมัติทำให้ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะหลับคาเครื่องครับ